สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gaming ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Modern Combat 2 Black Pegasus ในตอนที่ 11 กันแล้วนะครับ ก็จากความเดินตอนที่แล้วนะครับ เราได้ทำการ เหมือนกับว่าเราได้ทำการ หนีออกมาจากเกาะ ของ ดีออกจากเกาะคุกได้สำเร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาต่อกันเลยนะครับ Let's go ไป ก็ รอบนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นเหลือ อีก2 part สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ part นี้ กับ part หน้านะครับ
The Mustangs have returned, providing Razor Squad with Pablo's location. Pablo is the one who took control of Abu Baha's organization.
มันเหลือไม่ กี่ภารกิจละ
His villa has been under attack and guards are alert. Infiltrate Pablo's mansion and locate the man himself. Try to avoid alerting the guards to your presence until you're inside.
เอ๊ะ ทำไมเราช้าแปลกๆอ๋อ เรา เจอแหล่งนะครับ เป็นแหล่งของ ปาโบนะครับ ที่เป็นผู้ควบคุมอบูบาฮามั้งครับ กลุ่มก่อการร้าย นะครับ เราต้องไปโค่นมันนะครับ ไป let's go อ้าว แอนเดอร์ สัน
Pablo must be expecting trouble. I count at least a dozen in front of the door.
รอบนี้เป็นแอนเดอร์ สันฮะ
Looks like you two lucked out with the back door.
Let's move out.
Hey, Rollins, how much you want to bet we find Pablo first?
You still haven't paid me for last time, cheapskate.
How does double or nothing sound?
Oh, it's on.
เฮ้ย ทำไมไม่ตายวะ ตายสักที โอเค เราจะไปลากคอปาโบกันนะฮะ ปาโบคือเป็นผู้ เหมือนจะเป็นผู้นำจริงๆนะครับ ของอบูบาฮา โอเค มีไหม รอบนี้เป็น MP5 กับ Desert นะครับ โอเค โอเค อ๋อ มันหยิบไปไม่ได้ มันคือกล่องธรรมดา มันคือ prop ให้ตายเถอะหรือว่ากล่องระเบิด โอเค ไม่มี รอบนี้เป็นทีมลาเซอร์นะครับ ทีมมิโกน รอบนี้เป็น แอนเดอร์สัน หลังจากที่เราเล่น โอเค มีคนมาต้อนรับจ้า โอเค เราจะบุกแมนชั่นกันนะฮะ มา อุ้ย มีคน มี3คนนะครับ ต้อง โอ้ โรลิน เนี่ย โรลินไม่ได้เจอกันนาน ตั้งแต่เราจับR E E อาซิมี่คือหายไปเลยฮะ หายไปยาวมาก เพราะว่าเราเล่นแต่ทีมมัสแตงอย่างเดียวเลย ใช่ ทางไหนอะทางนี้เหรอ โห ทำไมแมนชั่นมันเละขนาดนี้เนี่ย แปลว่ามันดูการต่อสู้อยู่แล้วเหรอ เอาแล้ว ตามหาปาโบ โอเค ปาโบเอสโกบาหรือเปล่าวะ ก็น่าจะใช่อ่ะ เพราะว่า setting timeline ของภาคนี้ก็คืออยู่ที่โคลัมเบีย ใช่ อยู่แถวอเมริกาใต้ โอเค โอ้ย เยอะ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  หลบก่อน หลบก่อน มันมาเยอะ มันมาเยอะมาก เราโดนมดกัดด้วยไม่รู้ปัญหาอะไร ในห้องนี้ก็มีมดเยอะเหลือเกิน อย่าเพิ่งกัดได้ไหม โอเค น่าจะมีแล้วครับ อะไรอะไร ยิงอะไรของมึง เป็นปืนนี่ครับ
We've taken out all the guards around front and made it through the doors. That snake Pablo will be looking for a way to save his butt.
โอเค save ครับ
Just keep clearing rooms until we find him.
ตามล่าหาปาโบครับ โอเค ไปทางนี้ อุ๊ย โหมาเยอะ มาเยอะ ฮะ โห โอ้โห ช่วยกูหน่อย ครั้งแรก โอ้โห มันมาเยอะแปลกๆ มาช่วยกูหน่อย โรลิน เพื่อน โอเค มันมาตลอดเลย มาทั้งสองฝั่งเลย เพื่อนมาช่วยกูหน่อย เพื่อนมาช่วยเราครับโรลิน แม่งโรลินเราแม่งโคตรเก่งเลย เราไม่รู้คนเดียวต่อไปครับ กลางหัวไปดิ หมดยัง
Welcome to the party.
โอ๊ย มาอีกสอง
Way I'm gonna let you in this time, but maybe you're just a better hostage than me.
มาอีกสาม มันมาเยอะจังๆวะ
Shut up. Let's move out. Watch your sectors.
กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย โอเค save ครับ เฮ้ย มันปาระเบิดมา เออ โอ้ มันปาระเบิดมา โอเค โอเค มันมีสองทาง ให้เราเลือกทางใดทางหนึ่ง โอ้ มีเชื่อมกัน อุ้ย อุ้ย โอ้ โห โห ถึกจังวะ อุ้ย เราคืออเมริกัน โอ้ย
Enemy in the base!
เพื่อนช่วยเราด้วย มันเหมือนจะโดนแต่ไม่โดนอ่ะ โอ้โดนยิงกด โดนยิงกดมาก โดนยิงกดหนักครับ โอเค หมดยัง หมดแล้ว ก็จะหมด โอเคคัสซิน อุ้ย โอ้โห ปั้ง นัดเดียวเท่านั้น มันเล่น RPG เลยเหรอวะ โอ้โห กระสุนจะหมด โอเค หมดยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด ก็เที่ยวยังไม่หมด โอเค เก็บหมดครับ
Un enemigo de base.
โอ้โห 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 เล่นปืนแรง เล่นปืนแรงเหรอ โอ้ย สถานะเกือบตาย มา
Enemy in the base!
ค่อยๆครับ ค่อยๆแง้ม โอเค ไม่มี
Miguel!
อุ้ย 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 ข้างหลัง อุ้ย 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 ข้างหน้า ข้างหน้า โอ้โห เยอะ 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 โอเค มันก็มาดิสัตว์ มาดิ มาดิ มีไหม หมดยังวะ หมดยัง อันนี้อะไรอะ โอ้โห มันเล่นปืน มันเล่นปืนใหญ่เว้ย แต่ไม่เป็นไรเรามี Desert ก็ว่าอยู่ทำไมเลือดถึงลดห่วมๆโอเค reload โหลดครับ โห ภารกิจนี้มัน เราตายเพียงแค่ครั้งเดียวนะ ก็คือตอนที่ มันอยู่ตรงกลางบ้านปะตรงกลางแมนชั่นแค่นั้นเอง ถ่ายตรงโล่งตรงกลาง ตรงโล่งตรงกลางแมนชั่น เราตายแค่นั้น โอเคขึ้นหน้าโหลด โอเค มาครับต่อ
We'll finish up with the East Wing and then head to the rendezvous point.
ต้องถีบใช่ไหม อุ้ย อุ้ย
Enemy in sight!
โอ้ โอเค อุ้ย
To hell with you!
โอ้โห มันมีเยอะ มันใช้ลูกซอง อุ้ย โรลิน ไอ้เหี้ย ต้องควร โอเคครับ นี่ไง ไอ้ปาโบ อุ้ย
Anderson has tackled, detained Pablo's translator.
Good work. We'll hold position until updated.
Where's Pablo? See on the face. Want a crack at him, Anderson? This is what happens when you mess with one of us. Ugh,
It's not
worth it. There's a way out behind the bookcase. Pablo snuck through a few minutes ago. Pablo's got an escape route leading into the city.
อันนี้น่าจะเป็น
I'm stuck being babysitter.
อ๋อ ไม่ใช่ปาโบ แต่ว่าเป็นเปโปโววิช ที่เราโดนจับเมื่อตอนที่แล้ว แสบมาก โอเค อุ้ย อ้าวเหี้ยโดนระเบิด เอาโรลิน ไอ้ยี่ลุงลิ้นนอนกับพื้นเลย มากันต่อครับ กลางหัวไปดิ นี่หาละ หาละครับ โอเค โอ้ยโหเยอะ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  เยอะครับ โอ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้ โอ้ย คือแบบ ขว้างระเบิด ระเบิด โอ้ยจะตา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 ย โอ้ยแฟลต กูโดนแฟลต หมดยัง หมดแล้วฮะ โอ้โหแสบมาก มันมี M4 ด้วย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง นะครับโอเคมา ต่อครับ ไม่ใช่ปืนครับ แปลกๆโอ้โห เอื้อ ลูกพี่ ลูกพี่ใจเย็นพี่ มีใครจะใช้ต่อไหม ใช้ต่อก็ยิงต่ออ่ะเอาดิ อุ้ยข้างหลังข้างหลัง โอเค ตาย โอเค ไม่ค่อยมีแล้ว รีโหลด โอเค เฮ้ย โอเค โอเค ก็ จบ ก็พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมModern Combat 2 Black Pegasus ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ See you again ครับผม